สี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกปิระวาทุสมิงมหาวันเอมหาตาภิกขุสังเคนัสติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิตัพเฟวะอรันเตหิตาติเจโรกัตตุหิ เทวตาเยปอุยเยนสันนิปติตาโหติปะควันตังทาสสนาญาภิกขุสังขัญญาอัตโคจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทโหติอัญโคปะควาตักเกตุ วิหารติกปิรวาทุสมิงมหาวะเนมหาตาภิโกสังเเนะตาสิงปัญจมาเตภิกุสะเตทัพเยวอารันเตททสหิจโลกธาตุหิเทวตายภูยเยนะสันเนปติตา <laughs> พระวันตังภาสนายาภีคุสังขันจะยันนูนามยยาปิเยนาภคะวาเตนุปาสิสังกมามเยยามาอุปาสังกามิตาวะพระวะโตาสันติเกปาเจกคาทาพาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยทถาปินามาภะละวาปุริโสสัมมตังวะ พาหังปะปะสาเลยยาปะสาลิตังวาพาหังสามิเชยยาเอวเมวาสุทธาวาเสตุเทเวสุอันตระหิตาพระวโตปุระโตปาตูรังสุอัตโคตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุ เอกมันตังติตาโขเอกเทวตาปะกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวกายสมมาคตาอาคตาไมอิมังธรรมะตระวอยทากิตาเยวาอปาราชิตาสังคันติอัตโคอปาราเทวตาปะกวโต สันติเกอิมังคาทังอภาติอัสสาภิกาโวสมาทานสุขจิตต่างอัตโนชุกมกังสุสารถีวะเนตานิเหตวาอินริยานิรักขันติปัตถิตาติอัทโคอัปปาราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอะาติเชตวาคีรังเขตวาปาริกัง กินทกีรังโอหัจามมเมชาเตจรันติสุธาวิมาังจาขูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปาราเทวตาปะกะวโตสันติเกติมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขามิสันติ อาปายะภูมิงปายะมานุสังเทหังเทวกายัางปะริปูเลสสันติติอัตโคปคะวาภิกขูอามันเติเยปุยเยนะภิกขเวทัสตูโลกัทธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตาถาคาตังทัสสนายาภิกขุสังคันจะเยปิเตภิกขเว ไอเอสุงัตติมัรมานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตตาปะละมาเยยวะเทวตาสันนิปติตาไอเอสุงเสยทถาปิไม้ยังเอตระหิเยปิเตปิกเวภวิสันติอนาคตามัรมานังอรหันโตสัมมาสั ปีปะควันตานังเอตาปลมาเยยวะเทวตาสันนิปติตาอววสันติเสยยถาปิมายังเอตระหีอาทิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามมพิกเว เอวกายานังนามานิเทศิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสาสุกังมนาสติกโรตภาทิสสามีติเอวันพันเตติโคเตภิกขุปะวัตโตปัจโตสุขภะวะเอตตาเโวจะ สีโรกบานุกัสสามิยักทาภูมาตาธาติตาเยติตาคิริคาคาพะลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวสันลีนะโลมาหังสาบิสัมปุโนโอทาตามาสาสุทธาวิปาสันนมะสันนนมาวิรา พิโยปัญจาสเตยตวาวัเนกาปิระวัฒเวตโตอามันตยิสัทขาสาวเกสาสเสรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาณาถภิกขโวเตจัตตปมักกะลุกสุตตวพุทธัสสาสานางเตสัมปาตุระหุยานังอมานุสานง Asa nang apeke sata matakung sasa ngata, Sata ring satang eke sasa nang amanusa na matasung, Apeke nanta matakung disa sapa butaung tanja sabang, abin, abin yaya wawakitawa na jakumata สัตตาสาวเเกสาสาวในรเตเทวกายาภิกขันตาเตวิชานาจาพิขโวเยโววังกิตติสามีขิราหีอนุปปัสสุสัตตาสาสาวยัคขุมมากาปีระวัฒวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโต ยาสัสสีโนโมทมานาภิกกาุงปิกขูนังสมิติวะนังชาสาสาเหมวตาอยากขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสสีโนโมทมานาภิกามุปิกขูนังสมิติวะนัง สาตาคิราตีสาสายขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันตวันนาวันโตยตสัสสีโนโมทมานาภิกกาุงภิกขุนางสมิติงวะนางอิเจเตโสลาสาสายขานานาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันตวันนาวันโต ยสัตสิโนโมทมานาภิกามมงภิกขุนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายาคขานานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสโนโมทมานาภิกขามมงภิกขุนางสมิติงวะนางกุมพิโรลาชกไคโกเวปุสาสานิเวสานังุยโย คุโยนังสตาตาสังยักขานังปัิรุปาสติกุมพิโรราชาไขโกโสปาคาสมิติงวะนังปุริมันจะที่สังราชาอัารัตโทปสาสติขันพปานางอาทิปติมหาราชายสัตติโสปุตตาปิตาสาภาโอินทนาบามาปะรา อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโนโมทมานะอภิกามุมปิกขุนังสมิสิงวะนังทักขีนันจาริสังลาชาวิรุณโธตาปาสาสติกุมปันตานางะทิปติมาลาชายะสัตติโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทนามามาอภิไรอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัตติโร โมทมมนาภิกาบุงภ ah ิกขูนางสมิติงวนางปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปคโยปัสสาสตินาคานางาทิปติมหาราชายสัตติโตผุตตาปิตัสสาพาโวอินทนามามหับพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกาบุงภิกขูนางสมิติงวนาง ปุตตาลันจติสังราชากุเวโรตัปัสสากติอยากขานางอาทิตมหาลาชาญาสสิโสปุตตาปีตัสสะฟาโวอินทนาบามาภะาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสติโนโมทามนาอภิกามุงปีขูนางสมิติงว่านางปุริมาติสัง ตาลาโธทากิเนนาวิรุณนาโคปัจิเมนะวิรูปักโคคเวโรอุตตะลังทิสังจัตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาัพธัลลมานาอาทังสุวเนกาปิระวัตเวเตสังมายาวิโนตาสา อาคูวันจานิกาสถามายาคุเตนดูเวเวเตนดูวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามาเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทปวันโยจะเฮวตูโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันดัพโพนาโอราชาชโนะโสโออาคูปัญจาิโคเจวติมพารูเสยวัชสา เอเตจันเยเจราชาโนคันทปาสานาชุพิโมทมานาภิกามมงภิกขูนางสมิติวนางอาถาคูนภาษานาคาเวสาราตหาตัดชกากรรมระรัสตตาลาอาคูปายาคาสญาติพิยามุนาทตาลัทถาจะอาคูนาายสั耶ติโน เอราวันโนมานาโคโสปาคัสมิติงวะนังเยนาคาลาเชสาสารันตีทิปาธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนามัชปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคา ลาชานมาสีสุปันนโตเขมามกาสีพุทโธสันหายวาจาอุปัตหายันตานาคาสุปันนาลนะมะกังสุพุทธังชิตาวาชิลหัตเทนะสบมุททังอาสุราสิตา าาอาตโรวาสวัสเเตอิท,ทิมันโตยสัตตินโนการะกันชามหาพิตณาธุลาธานาเวขัาเวปาจิตติสุจิตติจะมหาราโทนมุจิสหสตันจะผลิตบ,บุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพระลิงเสน,นังลาอุปัตตมุปาคมุง สามโยธานิพพันเตภิกขูนางสมิติวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาขะมุงวลุนาวาลุนาเทวาโสโมจายัสสาสหเมตตากรุณากาญิกาคูเทวาญาสติโน เตเตทัตตทากายาสาเพนนาตะวานิโนอิทิมันโตชูติมันโตวานนวันโตยสะติโนมทมานาพิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนางเวนตุจะเทวาสารีจะอาสมาจัตทูเวยยะมาจันทัสสูปณนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตา สุริยสูปริสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตานักขตานิปุรักกิตวาคูมันทวลากาวัดสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททัเตเตทัสทากยาสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนวันโตยสัสินโมธมานาปิกามุ ปีกคู่นางสมิติงวานางอาถาคูสาบูเทวาชะลักกิสิกขาริวะอริตกาเะโลชาจะอุมาปุภานิพาสีโนวะลุนาพระอาทิตมาจะอาจุตาจะอเนยกาสูเลยยาลุจีลาคูอาคูวาสวะเนสีโน เตตัสถากายาสะเพนานตะวันวิโนอีทิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสตตินโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนางสมานามาสมมานามาลุสามาโนสุตตมาคิดทาปัทโสิกาอาคูอาคูมโนปทโสิกา อาทาคูฮรโยเทวาเยจโรอิตตวาสิโนปารคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสติโนทเสตเตทตถากายาสาเพนนาตะวันิโนอิทิมันโตชูติมันโตวันนาวันโตยสัสติโนโมทานาภิกกามุงภิกขุนางสมิติงวานัง สุขากะลุมาอาลุนาคูเวคานณลักะสาโอต้าตาไขหาปาโมค้าภูเทวาวิจักขนาสัทธรรมตาหาลักขชามิสกาจายัสสิโนธานายังอาคาปัญโนโยทิสาอภิวอภิวัสสติ เตเตทัตถากายสัพเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตะวันนาวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางเคมิยาดุจตายามากาทกาจายัสสิโนสัมพิตกาลาเมเตธาโชตินามาจาสวา นิมาโนเลติโนอาคูอาทาคูปะนิมิตาทัเสตเตทัสทากายาสัเพนานาตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสักติโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสวิติงวะหนังสัพเทเตเทวานิกายาสัเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยอคันชุงเยจันเยสาธิสาสา มุทาชาติมัคีลังโคตินมะมนาสว่างทักเขโมคตลาลังนาคังจันทางวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะพุปุตตาอิทิมโตสหัสันนังกุมาโลติสโจสจะโสป่าคาสมิติงวะนังสหัสสพัมมาโลกานังมาหาพัมมาพิติทาติ ปุปปันโนชุติมันโตพิฏโมกยโยัสสิตโตทเสเตอิสราคูปันเจกวะสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาลิโตปาลิวาริโตเตจสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพมเก มาลาเสนาภิกามิปัสสะกันหัสัมันธิยังเอธาทันนาธาพันธธาราเคณพันธมัตถุสัมมตตาปริวาเรามโวมุตติทากโกตินังอิติตัตถามหาเสนกันหาเสนาอเปสยิปารินาตาลมมาหจาสรังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสะโกเมโคฐานยันโตสวิชุโกตัฏฐโตปันจุทาวติสังกุตโตอัสยังวาเสตันจาสัพพังอภิญญาญาวะวักคิตวานัจคุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนระเต มาลเสนาภิกขันตาเตวิชานาภาภิกขโวเตจอาตาปะมัการุงสุตว่วาพุทธาสาสาสานังวิตาลาเคีิปักกามุงเนสังสโลมังปีอินชายุงสัพเพวิชิตตสังคามาพยาตีตายาสติโน บทที่สิบห้ามงคลกะวานใหญ่สิริทิตติมาติเตโชชยาิต ทิมาหิติมหาปุนาปริมิตาปุญญาทิสกาลาสาสสัพันตลายานิวารณสัมัตถะสักะวัโตอราโตสัมมาสัมปุสสะวัดติงสมมหาปุริสตะลักขานุปาเวนะอสิยานุปายัญชนะนุปาเวนะ shan ภาเวนะเยยนะธรรมานุภาเวนะจัตุราสิติตาหาตธรรมะขันธาุพาเวนะนาวโรกุตตะรธรรมานุภาเวนะอาตังกิการมะคานุพาเวนะอาทาสมาปาติยานุพาเวนะชาลาปิญญาณุพาเวนะจตุสัจญาณะ นุปาเวนะทัาสาภะยานานุปาเวนะท้าพัญญุตยานานุปาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุปาเวนะสัพพาปริตานุปาเวนะรัตนตยญาสารณานุภาเวนะตุยังสัพพะโรคะโสภุ อัตถวาทุกขโทมานุปายาสาวินาสันตุตัพะอันตลายาปิวินาสันตุสาพาสังกปะตุยังสมิชนตุทีขายุตาตุยังโหตุสัตวะสัชีเวนาสัมังกิโกตุสาพาดาอาคาสาวาปะตาวนาภูมิขังธามหาสมุทา อาหักขากาเทวตาตทาตุมิอนุรักขันตุภรวัตุสาพะมังฆาลังลากันตุสัพปเทวตาตาพะพุทธานุภาเวนะสะทาสดีภรวันตุเตภรวัตุสาพะมังฆาลังลากันตุสัพปเทวตาตาพะธรรมานุภาเว นาตะตาโสตถิภาวันตุเตภาวตุสาปะมังกาลังลาภันตุสาปัสเทวตาตาปะสังกาณุภาเวนาสะตาโสตถิภาวันตุเตนักขัตตยักขภูตานังปาปักคาหานิวารานาปาลิตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัง ขุปัตถเวนะขัตยาขัปปุตนะภาปะคะนิวารณาปริตัสสานุภาเวนะอันตวะเตสังอุปัตถเวนะขัตยาขัปปุตนะภาปะคะนิวารณาปริตัสสะนุภาเวนะอันตวะเตสังอุปัตถเว